สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเซลต้านะครับผมวันนี้ผมมีรถมานำเสนอเข้าใหม่ 1 คันนะครับผมคือ Isuzu D-Max เป็นตัว Hi-Lander นะครับผมปี 2021 เป็นตัว LDA คันนี้มาในราคา 439,000 บาท คันนี้สวยนะครับผมมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมคันนี้มาพร้อมแม็กเดิมโรงงานนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางใหม่ให้ 4 เส้นบันไดข้างเดิมนะสีส้มสวยมากนะครับผมนี่ไฟเลี้ยวที่กระจกกันชนท้ายยังอยู่ครบนะครับผมมีกล้องมองหลังด้วยนะครับผมนะผมสำหรับภายใน รถนะครับผมห้องโดยสารเนาะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผมมาพร้อมพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen ใหม่ๆนะครับผมเอี่ยมเลยนะครับผมคันนี้อันนี้ภายในห้องโดยสารนะผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เนาะก็เป็นเบาะแคปนะครับผมคันนี้ไม่ถึงแสนนะผมไม่90,000 โลไม่หลักหมื่นสำหรับรถปี 2021 นะถือว่าใช้งานน้อยมากนะผมแหมอันนี้คือภายในห้องเครื่องนะนี่เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับผม สีส้มสวยมากครับผมภายในห้องเครื่องไม่เอี่ยมเนี่ย อันนี้เป็นแบตเตอรี่เดิมนะครับผมเนี่ยน็อตเนิร์ดไม่มีถอดนะรับประกันโครงสร้างแน่นอนอันนี้ดูได้เลยครับผมน็อตไม่มีถอดฝากระโปรงไม่มีขยับใครที่กำลังหานะครับผม Isuzu D-Max ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ 1.9 เป็นตัว LDA คันนี้ปี 2021 นะครับผมมาในราคา 439,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อที่ผมเซลต้านะครับผมเบอร์โทร 0636242469 หรือว่า add ไลน์เบอร์โทรก็ได้เหมือนกัน จะทักเข้ามาในเพจ Facebook บูคาเซ็นเตอร์ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนาะก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ